หลายๆคนน่าจะทราบแล้วในสถานการณ์สุขภาพปัจจุบันนะคะ คนเนี่ยเป็นมะเร็งเยอะขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมะเร็งไม่ได้เกิดกับคนสูงอายุอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนอายุน้อยๆเนี่ยก็เป็นมะเร็งกันเยอะขึ้น โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ซึ่งมันจะเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับการกินการใช้ชีวิตของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเลือกอาหารที่ดีที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้เนี่ยจึงเป็นอะไรที่จำเป็นแล้วก็สำคัญที่จะต้องเรียนรู้มากๆ มีงานวิจัยในวารสาร บี เอ็ม ซี นะคะ Gastroenterology ระบุไว้ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทานผัก เจ็ด ชนิดนี้ที่อาจารย์กำลังจะบอกได้เนี่ยจะทำให้เราสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ใครอยากรู้แล้วว่ามีผักอะไรบ้างที่จะสามารถที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ตามอาจารย์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับผักชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือบล็อกโคลีนั่นเอง ซึ่งสารสำคัญในบล็อกโคลีที่จะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งหรือว่าลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเนี่ยก็คือสารซัลโฟราเฟน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดการอักเสบยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้นะคะ และ trick ในเรื่องของการบริโภคบล็อกโคลีเนี่ยให้ได้สารซัลโฟราเฟนหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่มากที่สุดนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยหั่นบล็อกโคลีเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ยิ่งชิ้นเล็กเท่าไหร่เนี่ยสารซัลโฟราเฟนเนี่ยก็จะออกมาเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้ว ให้วางทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบ นาที แล้วค่อยไปปรุงอาหารนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราได้รับสารซัลโฟราเฟนจากบรอกโคลีได้มากที่สุดนะคะ และปริมาณที่แนะนำนะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กรัมต่อมื้อนะคะ หรือประมาณครึ่งถ้วยนะ และทานอย่างน้อย สามถึงห้า มื้อต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ดีมากๆมาถึงผักชนิดที่สองนะคะที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ก็คือกะหล่ำปลีนั่นเอง ในกะหล่ำปลีเนี่ยมีสารสำคัญที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะ อยู่สองชนิดนะก็คือฟลาโวนอยด์แล้วก็แอนโทไซยานินนะคะ ซึ่งสารสองชนิดนี้เนี่ยลดการอักเสบของเซลล์ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ดีเช่นเดียวกันนะที่สำคัญเนี่ยในกะหล่ำปลีเนี่ยยังมีกากใยหรือว่าไฟเบอร์ที่เยอะมากๆนะคะ ส่งเสริมระบบย่อยนะป้องกันอาการท้องผูกได้ดีอีกด้วยนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถลดปัญหาในเรื่องของท้องผูกเรื้อรังลงมาได้เนี่ยเราก็ลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ไปได้เยอะเลยทีเดียว ทั้งคุณสมบัติในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระและกากใยที่เยอะนะคะ แต่มีข้อระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็คือในการรับประทานกะหล่ำปลีเนี่ยแนะนำว่าเราจะต้องทานสุกเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทานกะหล่ำปลีดิบแบบเยอะๆนะคะ เพราะว่าในกะหล่ำปลีดิบเนี่ยเขาจะมีสารกอยโตรเจนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยกินเยอะจนเกินไปอาจเสี่ยงที่จะทำให้เกิดปัญหาคอพอกได้นะคะ เพราะฉะนั้นกะหล่ำปลีมีประโยชน์มากๆ ลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่ต้องทานแบบสุกเท่านั้นถึงจะปลอดภัยแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ และมาถึงผักชนิดที่สามนะที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะก็คือผักเคลนั่นเองนะคะผักเคลเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะเขาเป็นราชินีของผักใบสีเขียวเลยทีเดียวนะคะอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C แล้วก็วิตามิน K นะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยรับประทานบ่อยๆนะคะเราก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ได้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะมีงานวิจัยรองรับนะว่าผักเคลเนี่ยจะช่วยเราในเรื่องของการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันของร่างกายใครที่รู้สึกว่าป่วยง่ายป่วยบ่อยหรือว่าป่วยแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลานานกว่าจะหายนะคะการรับประทานผักเคลเป็นประจำเนี่ยก็จะช่วยปรับในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อีกด้วยนะคะและในส่วนของการรับประทานผักเคลมีข้อระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะก็คือในผักเคลเนี่ยนอกจากจะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ไฟเบอร์ซึ่งเป็นผลดีต่อร่างกายช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วนะคะแต่เขายังมีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือออกซาเลตนั่นเองสารออกซาเลตเนี่ยเวลาที่เรากินเข้าไปเยอะๆหรือว่าเรากินผักเคลแบบสดๆโดยที่ไม่ผ่านความร้อนเลยอย่างเช่นเอาเคลมาปั่นทำเป็นสมูทตี้ในตอนเช้านะคะถ้าเป็นเคลสดที่ไม่ได้ผ่านความร้อนเลยเนี่ยร่างกายของเราจะได้รับออกซาเลตไปเยอะมากๆนะคะซึ่งออกซาเลตนี้เวลาที่ไปจับกับแคลเซียมในร่างกายอาจจะไปตกตะกอนเป็นตะกอนนิ่วที่ไตได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครอยากได้ประโยชน์จากผักเคลแบบเต็มๆและไม่เสี่ยงที่จะเกิดนิ่วนะคะแนะนำว่าอาจจะต้องเอาไปผ่านความร้อนก่อนสักเล็กน้อยนะคะถ้าใครจะเอามาปั่นเป็นสมูทตี้ตอนเช้าแนะนำว่าให้เอาไปลวกหรือว่าเอาไปนึ่งก่อนสักนิดนึงอันนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์แบบเต็มๆแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ และมาถึงผักชนิดที่สี่นะคะที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่นะก็คือดอกกระหล่ำนั่นเองสารสำคัญในดอกกระหล่ำนะคะก็คือสารกลูโคซิโนเลตนะคะและวิตามินซีนะซึ่งสำคัญมากๆในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายลดการอักเสบของเซลล์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะเพราะฉะนั้นการรับประทานดอกกระหล่ำ สามถึงห้า มื้อต่อสัปดาห์เนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ และมาถึงผักชนิดที่ห้านะคะก็คือกะหล่ำดาวนั่นเองกะหล่ำดาวเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกนะคะถ้าให้นึกก็คือเหมือนกะหล่ำปลีอันเล็กๆนั่นเองนะคะซึ่งวิตามินที่สำคัญในกะหล่ำดาวนะคะก็คือวิตามิน เค แล้วก็วิตามิน ซี นั่นเองซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้นะคะรวมไปถึงเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญสำคัญเหมือนกับกะหล่ำปลีเลยก็คือมีฟลาโวนอยด์แล้วก็เอนโทไซยานินนั่นเองนะคะซึ่งลดการอักเสบของเซลล์และยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้เช่นเดียวกันในกะหล่ำดาวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะแนะนำว่าให้เอามาผัดหรือว่าเอามาผ่านความร้อนเอามาลวกสามารถทานได้บ่อยๆเช่นเดียวกันนะคะลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ได้ดีมากๆ และมาถึงผักชนิดที่หกนะคะที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้นะก็คือคะน้านั่นเองในคะน้าเนี่ยมีสารสำคัญนะคะก็คือสารกลูโคซิโนเลตนะคะแล้วก็วิตามินเคนะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีใยอาหารที่เยอะมากๆนะคะลดปัญหาท้องผูกเรื้อรังก็จะเป็นการลดสาเหตุของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งการบริโภคคะน้าให้ปลอดภัยแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะก็คือให้นำคะน้าเนี่ยไปผ่านความร้อนก่อนหรือว่าเอาไปปรุงก่อนนั่นเองเพราะในคะน้าที่ไม่ได้ผ่านความร้อนเนี่ยเขาก็จะมีสารออกซาเลตที่สูงเช่นเดียวกันสารออกซาเลตเวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันจะไปจับกับแคลเซียมในร่างกายนะคะตกตะกอนนะเป็นตะกอนนิ่วได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดนิ่วในไตขึ้นมาได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคะน้าแนะนำถ้าทานบ่อยๆเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนแต่ต้องทานอย่างถูกวิธีนะคะก็คือเอาไปทำให้สุกก่อนในทุกๆ ครั้งนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับผักหกชนิดนะที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้เดี๋ยวอาจารย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีผักอะไรบ้างนะคะให้พวกเราเนี่ยไปทานกันนะคะและทานอย่างถูกวิธีด้วยนะคะอันที่หนึ่งบรอกโคลีนะคะมีสารซัลโฟราเฟนนะวิธีบริโภคให้ได้ซัลโฟราเฟนที่เยอะก็คือให้พยายามหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆและวางทิ้งไว้อย่างน้อยสักประมาณสามสิบนาทีนะหลังจากนั้นค่อยนำไปปรุงอาหารนะคะอันนี้เนี่ยก็จะได้ซัลโฟราเฟนที่สูงสุดปลอดภัยแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะอันที่สองกะหล่ำปลีนะคะไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปลีธรรมดาหรือว่ากะหล่ำม่วงนะเขาจะอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์แล้วก็แอนโทไซยานินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ดีนะคะแนะนำว่าจะต้องเอาไปทำให้สุกก่อนนะคะแล้วค่อยทานเพราะว่าถ้าเราทานกะหล่ำปลีดิบๆเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาคอพอกได้นะคะผักชนิดที่สามนะก็คือเคลนั่นเองนะคะราชินีของผักใบเขียวอันนี้เนี่ยอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระลดการเกิดมะเร็งลำไส้ได้ดีเช่นเดียวกันนะคะวิธีบริโภคให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือเอาไปผ่านความร้อนก่อนนะคะเพราะว่าเขาจะมีสารออกซาเลตที่สูงนะถ้าเราทานสดๆเอาไปปั่นแบบสดๆเนี่ยเสี่ยงที่จะเกิดนิ่วในไตได้นะคะเพราะว่าออกซาเลตจับกับแคลเซียมและตกตะกอนเป็นก้อนนิ่วได้อันที่สี่นะคะก็คือดอกกระหล่ำนั่นเองมีสารกลูโคซิโนเลตนะคะแล้วก็มีวิตามินซีที่สูงมากๆนะคะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วก็ที่สำคัญนะคะยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ดีอีกด้วยอันที่ห้านะก็คือกะหล่ำดาวนั่นเองกะหล่ำดาวคือกะหล่ำปลีอันเล็กๆที่ย่อส่วนลงมานะคะแต่ว่าประโยชน์ไม่เล็กนะคะเพราะว่าเขาอุดมไปด้วยวิตามินซีวิตามินเครวมไปถึงฟลาโวนอยด์แล้วก็แอนโทไซยานินที่เหมือนกะหล่ำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสามารถบริโภคได้ในทุกๆวันนะคะเน้นย้ำทานสุกเช่นเดียวกันนะคะและสุดท้ายอันที่หกอุดมไปด้วยวิตามินเคแล้วก็กลูโคซิโนเลตนะคะซึ่งจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งหรือว่าป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะในคะน้าเนี่ยกากใยเยอะมากๆป้องกันภาวะท้องผูกเรื้อรังได้อีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหกผักนี้ใครอยากห่างไกลจากมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะหามาทานกันบ่อยๆมื้อนึงเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กรัมหรือประมาณครึ่งถ้วยนะคะแล้วก็สัปดาห์หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยให้ได้สักประมาณ สามถึงห้า มื้อเนี่ยอันนี้ก็จะลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะทีเดียวนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่าย แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ